สาธุเจริญพร เช้าวันนี้วันจันทร์ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ท้องฟ้า ก็ มืดมัวนิดนึงฝนยังไม่ตกโยม ในเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ โยมได้พักผ่อนกันเสาร์อาทิตย์มาสองวัน วันนี้วันจันทร์ก็เป็นวันที่เริ่มงาน ชีวิตของมนุษย์เราก็เป็นอย่างนี้เนาะโยมเนาะมี วันหยุด พักผ่อน พอเริ่มทำงานก็ เหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่อีกแล้วเสาร์อาทิตย์ได้ หยุดเพื่อที่จะทำงานบ้านบ้างหรือพักผ่อนพาลูกพาภรรยาพาสามีไปพักผ่อน กันบ้างบางท่านก็ไปไหว้พระ ไปปฏิบัติธรรมก็มี ก็ เพื่อร่างกายของตัวเองเนาะโยมเนาะดูแลร่างกายตัวเองดูแลจิตใจของตัวเองให้มันดี บางท่านรู้แล้ว รู้ถึงว่าการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพอวัน ศุกร์หยุดปั๊บก็เตรียมตัวกันแล้ว เตรียมชุดขาว สำหรับตัวเองสามีลูกๆบางคนก็ไปปฏิบัติธรรม วันศุกร์ก็ไปแล้วเสาร์วันอาทิตย์ก็เตรียมตัวกลับ ไปเรียกว่าไปชำระล้างจิตใจตัวเองกัน แล้วก็วันอาทิตย์กลับมาเริ่มต้นทำงานวันจันทร์กันใหม่ ก็เช้าวันนี้ ญาติโยมเตรียมตัว ใส่บาตรกันแล้วเห็นคุณยาย อยู่ข้างหน้าลิบๆนู่นอาตมาก็เดินไปเรื่อยเนาะ จากสะพานตรงข้ามกับวัดสว่างอารมณ์นี่ บิณฑบาตโปรดญาติโยม ในทุกเช้าทุกเช้า เป็นหน้าที่ของพระภิกษุ สามเณร ซึ่งจะต้องทำกิจวัตรประจำวันตื่นเช้ามาตีสี่ ทำวัดกันในช่วงเข้าพรรษา ทำวัดด้วยสวดมนต์ด้วยแล้วก็เตรียมตัวเตรียมบาตรเตรียมจีวรของตัวเองเพื่อที่จะออกบิณฑบาตโปรดญาติโยม ในทุกๆเช้าเลย เป็นกิจวัตรของพระ ซึ่งเราบวชเข้ามาแล้ว ก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้กิจวัตรของพระ ในแต่ละวันมีสิบอย่างอะไรบ้างก็พยายามทำให้ครบนะ ก็ สาธุเอาละจะถึงโยมแล้วตรงนู้นมีโยมรออยู่ด้านหน้านู้นเลย ก็ สาธุโยมทุกคนทุกท่านที่เตรียมตัวใส่บาตรกันวันนี้โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายโยมพ่อโยมแม่เนาะ ก็ขออนุอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่เตรียมตัวใส่บาตรกันแล้วและโยมที่ดูไลฟ์สดกันตรงนี้เนาะสาธุแปลว่าดูดีแล้วใครทำอะไร ที่ดีเราก็สาธุกับเขาเราก็ได้บุญบ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะ ก็ขอให้อายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกโยมทุกท่านเทอญสาธุ